Ayo goyang dumang, putar-putar jari. Ayo goyang dumang, putar-putar jari. Memang memang enak.
Selamat datang dan salam jumpa dari dunia musik bersama saya Nandalia Remix.
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูรถนะครับ คลิกไอนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สวยนะครับ ชุดสีสวยนะครับ เครื่องดีนะครับ นิ่มๆนะครับ สนใจโทร 0985795918 นะครับ รถมีเล่มชุดโอนนะครับ ดูรถพลาสติกจังหวัดบุรีรัมย์ ระบบไฟติดหมดนะครับ สตาร์ทง่ายครับ สนใจเน้นโทรนะครับ สนใจโทรคุยอย่างเดียวนะครับ